คุณผู้ชมฮะยุคนี้ยังมีใครส่งสคสอยู่หรือเปล่าแต่สคสในยุคนี้นะฮะสคสมันแปลว่าส่งความสุขยุคนี้ในปัจจุบันมันจะกลายเป็นป้ายแบบไวนิลหรือป้ายขนาดใหญ่แล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะรวมทั้งที่จะพาไปที่จังหวัดลำพูนไปดูที่วัดนี้ฮะมีป้ายสคสใหญ่มากแต่ข้อความไม่ธรรมดาไม่ธรรมดายังไงไปดูป้ายเลยครับ นี่ฮะสวัสดีปีใหม่ยินดีต้อนรับทุกท่านแต่ดูด้านล่างครับกินงบรบช้าหาจังหวะลีลาเยอะใจไม่ถึงพึ่งลำบากหาตัวยากแต่อยากเป็นเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพ่อ
อุ๊ย
หลวงพ่อเออ
อันนี้ไม่ได้พิมพ์ผิดนะคะ
ไม่ได้พิมพ์ผิดฮะหลวงพ่อทำไมป้ายอวยพรปีใหม่ของหลวงพ่อเป็นแบบนี้ล่ะพออ่านแล้วหลายคนตกใจเลยฮะบอกเอ๊ะหลวงพ่อนี่คำอวยพรหรือยังไงเนี่ยนะฮะทีมข่าวเราก็เลยไปกราบนมัสการถามพระฐาปนพงศ์พรหมสวัสดิ์ครับเจ้าวาดวัดเด่นเหมานะครับอำเภอลี้ที่จังหวัดลำพูนบอกว่าหลวงพ่อป้ายอวยพรปีใหม่เข้าใจได้นะหลวงพ่อแต่ที่หลวงพ่อ เนี่ยกินงบลบช้าหาจังหวะลีลาเยอะเนี่ยมันหมายความว่ายังไงหลวงพ่อบอกว่าคืออย่างนี้นะโยม สั่งป้ายมาเนี่ยทำมาโดยเฉพาะเลยเพราะอะไรอยากจะเตือนลูกศิษย์ลูกศิษย์เนี่ยมีทั้งเจ้าหน้าที่รัฐข้าราชการนักการเมืองหรือแม้แต่พระสงฆ์หรือแม้แต่เรื่องเงินทอนวัดที่เป็นข่าวโด่งดังในปีที่ผ่านมา
ค่ะ
รวมทั้ง อาตมาเองก็อยากจะพูดถึงเหล่านักการเมืองเนี่ยแหละแม่ตอนหาเสียงนะโอ้โห ยกมือไหว้เห็นหมาผ่านยังกราบยังไหว้เลย
อุ๊ยแรง
แต่พอได้เป็นสสได้เป็นผู้แทนได้เป็นใหญ่เป็นโตเป็นนักการเมืองกัน
เป็นไงคะ
หายเงียบหายกริบเลยพอชาวบ้านจะเดือดร้อนจะไปขอพึ่งพิงหาตัวยากมากแม้แต่ชาวบ้านไปติดต่อที่หน่วยงานราชการที่ทำงานเช้าชามเย็นชามไม่ได้รับการอำนวยความสะดวกเท่าที่ควรงบประมาณต่างๆที่รัฐจัดสรรลงพื้นที่หลวงพ่อบอกว่าถูกเจ้าหน้าที่รัฐตัดทอนทำให้งานที่ออกมาไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรฮะก็เลยออกมาเป็นป้ายนี้มาอวยพรปีใหม่เพื่อมาเตือนสติเหล่าบรรดาลูกศิษย์นี่แหละประกาศราชการเจ้าวาดวัดเด่นเหมาที่จังหวัดลำพูนครับ
ข้าราชการที่เข้ามาแม้แต่ท่าน รัฐมนตรี หรือเจ้าหน้าที่ต่างๆข้าราชการ เราจะให้แง่คิดสำคัญว่าให้มองประชาชนเป็นที่ตั้ง ผู้ที่เดือดร้อน กับเรามีเยอะแยะเราในฐานะ ข้าราชการเราต้องเป็นที่พึ่งของชาวบ้านให้ได้ นะเตือนสติตรงนี้ มากกว่า
ขณะที่ท่านเจ้าวาดวัดเด่นเด่นเมาเนี่ยนะฮะท่านก็บอกว่าป้ายเนี่ยมีขนาดนะฮะ หนึ่งจุดห้า เมตรคูณ สองจุดห้า เมตรแล้วก็กลัวเดี๋ยวทำตัวเลขไม่เห็นฮะทำแผ่นใหญ่ๆเลยติดไว้หน้ากุฏิเลยอย่างน้อยลูกศิษย์ลูกหาถ้าจะมาหาหลวงพ่อต้องเจอป้ายนี้แน่นอนขณะที่ญาติโยมที่มาทำบุญมารับพรปีใหม่จากเจ้าวาดพอเห็นป้ายนี้ตกใจเล็กน้อยฮะแต่ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าโดนใจญาติโยมฝั่งชาวบ้านแต่ไม่รู้ใจแต่ไม่รู้ว่าจะถูกใจฝั่งที่หลวงพ่อพูดถึงหรือเปล่านะครับอ้าวก็เรียกว่าเป็นการเตือนสติถ้าเราพูดหลักธรรมะก็คือไม่ว่าใครจะมีหน้าที่ทำอะไรคุณทำหน้าที่นั้นให้เต็มที่ฮะคุณผู้ชมฮะอย่าละเลยจุดที่คุณเริ่มต้นหรือจุดที่คุณเคยเป็นมานะครับ